ณ สำนักงานดับเพลิงคยองกิโด ประเทศเกาหลี เวลา 11 โมงครึ่ง เสียงกริ่งดับเพลิงได้ดังสนั่นเตือนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ หลังจากที่พวกเราได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง พวกเราไปถึงสถานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายใน 6 นาที สถานที่เกิดเหตุอยู่บนชั้น 11 ของอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น พวกเราพบผู้หญิงวัยรุ่นเกาะอยู่ที่ระเบียงด้านนอกตัวอาคาร เธอกำลังหนีควันไฟที่โหมลุกภายในห้อง พวกเราวางแผนกันว่า กลุ่มหนึ่งปูถุงลมไว้ด้านล่างรองรับตอนเธออาจหมดแรง และร่วงลงมาก่อนพวกเราไปช่วย กลุ่มที่ 2 ผจญเพลิงขึ้นไปดับไฟในห้อง และกลุ่มที่ 3 ติดตั้งบันไดสูงนอกอาคาร พวกเราผจญเพลิงเข้าไป และลำเลียงคนตามเส้นทางอพยพ พวกเราสำรวจว่าไม่พบใครคนอื่น นอกจากเธอที่ห้อยตัวอยู่ที่ระเบียงด้านนอก พวกเราได้ดึงสายยางประจำชั้นฉีดน้ำดับไฟในห้องที่เกิดเพลิงไหม้ทั้งหมด และเข้าไปช่วยดึงเธอจากระเบียงด้านนอก ผ่านหน้าต่างห้องพัก พวกเราใช้เวลาทั้งหมดภายใน 15 นาที หลังจากที่เธอได้รับการช่วยเหลือ เธอไม่มีอาการบาดเจ็บใด มีเพียงเขม่าวควันไฟที่จมูกและปากของเธอ และอาการระคายคอที่เธอสูดควันเข้าไป พวกเราดับไฟที่โหมไหม้ภายในห้องทั้งหมด โดยใช้เวลาภายใน 20 นาที นี่คือสภาพห้องของเธอที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเผาไหม้เกือบหมด ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ